สวัสดีครับ อันนี้จะมาแนะนำต้นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งนะครับที่สวยงาม แต่ถ้าใครที่ไม่รู้จักนะครับ เห็นแวบแรกอาจจะบอกว่าเป็น กล้วยด่างฟลอริด้าก็ได้นะครับ อันนี้ต้อง <laughs> สังเกตดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนเล็กๆ อันนี้คือเพิ่งงอกออกมาเลยนะครับ เป็นตอนเล็กๆนี่เหมือนฟลอริด้ามาก แต่จริงๆแล้วนี่ครับพอเป็นต้นใหญ่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เป็นไงครับ สวยไหมฮะ ใบมันก็จะเป็นใบเรียวๆด่างๆแบบนี้เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ อันนี้เรียกว่าต้น สาคูไทยนะครับ เป็นไม้ด่างอีก ประเภทหนึ่งที่สวยงามมาก นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะเป็นต้นไม้ประเภทว่านนะครับ มันจะมีหัวเป็นแง่งๆเหมือนกระชายนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำอาหารกินได้ นะครับ ก็อันนี้เอามาให้ดูนะครับ ต้นใหญ่ โตเต็มที่ก็ ต้นนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ2ฟุตนะครับ ก็อันนี้โตเต็มที่นะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยตัวหน่อนะครับ เอามาให้ชมกัน เพราะว่าถ้าบางคนเห็นต้นเล็กๆนะครับ ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นตัวหน่อฟลอริด้าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เอาไปปลูกเล่น เนาะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้คือ ต้น สาคูไทยนะครับ หรือสาคูด่าง แล้วก็ลักษณะออกมาเป็นหลอดเหมือนกันแบบนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วพอมันคลี่หลอดออกมา ก็จะเป็นใบด่างๆเรียวๆแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม สำหรับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ